มากลับมาอีกแล้วหลังจาก part ที่แล้วแม่ง ก็ยาวกันเกือบครึ่งชั่วโมงเลยเนาะ คือ ด้วยความโง่มากอะ <laughs> คืองี้เอาเกลือมันต้องมาอ่านตรงนี้ก่อนเนี่ยมันจะบอกว่าเกลือเนี่ยมันจะอยู่ที่แมนเดรกนะเราจะหยิบมันได้ ก็คือเกลือจะสามารถเอาได้ต่อเมื่อแมนเด็กมันหลับอันนี้แมนเด็กมันก็หลับและหลับแบบหลับไม่ตื่นเลยนี่มันก็จะมีให้เอาเกลือ ก็เอาเกลือมาเยี่ยมก็ซอล ทีนี้ เราก็ไปที่นี่ ที่ไหนวะ ที่นี่มันที่ไหน ไปไอ้เนี่ย ชั้นไหนวะชั้นนี้ปะ เออเนี่ยหยิบเกลือขึ้นมาก่อน คือ เนี่ยที่มันมีไอเด็กเนี่ยทางลวงโลกเนี่ย คือของญี่ปุ่นอ่ะเขาจะเชื่อกันว่าเกลือเนี่ย จะขับไล่ภูตผี เห็นไหม อะไรเนี่ย ไม่มีใครฟังฉันเล่นเลย มางั้นกูนั่งฟัง โอ้เพราะจุงเบย เออตรงนี้เราต้องนั่งฟังเงียบๆนะห้ามกระตุกกระติกไปไหนเลย ขอบคุณที่รับฟัง วิ่งอ่า ล็อกเรามีกุญแจนี่ไงกุญแจที่ได้จากไอ้นี่ เปิดปุ๊บได้ boot disk มา ทีนี้พอเราได้ boot disk แล้วอะ เราก็กลับไป ที่ ไอ้ห้องที่มันมีต้นมันเด็กนอนตายอยู่อะอีห้องที่อีโยชิโนะแม่งโดนหั่นอะ กลับไปกลับไป ห้องนี้ห้องนี้เออ เอา boot disk เนี่ยไปใส่ตรงนี้ yes boot disk โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องถือ boot disk ดิเออชิบหาย ฟืด มันก็จะมี puzzle นะ nothing happen puzzle อะคำบอกใบ้มันจะอยู่ตรงนี้ ในแรง ทั้งหลายเนี่ยนะ มันจะมี คำศัพท์บอกอยู่ นะ เดี๋ยวเอาใหม่ เราก็จำสีไว้ ส้ม ส้มน้ำตาลแดงขาวเทานะ ส้มน้ำตาลแดงขาวเทา ก็ไปดู สีส้ม ก็ดูไอ้ ตรงเนี้ยเลขเจ็ดอะ ตรงนามสกุลตัวท้ายอะ โอ อะไรเนี่ย คล้ายๆ orange นะมั่วนะ มั่ว ก็เป็นเจ็ด แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลก็ เอ่อ บรอนซ์ สีทองแดงก็ออกน้ำตาลก็เป็นเจ็ดแปด แดงว่าวะ แดงเนี่ยไง เลขสี่ red ขาว ขาวก็ห้า เทาก็ อันเนี้ย เลขศูนย์ เลขหนึ่งมันหายใช่ป่ะ ก็เป็นศูนย์ ก็น่าจะเป็นเจ็ดแปดสี่ห้าศูนย์นะ เจ็ดแปดสี่ห้าศูนย์นะ บอกว่า ถ้าเรียงไม่ผิด เจ็ด เชี่ย โอ้ย ส้มน้ำตาลแดงขาวเทา เอาใหม่ เอาใหม่ เจ็ด แปด สี่ ห้า ศูนย์ เยี่ยม กูเดาถูกบึก มันก็จะมีเงาใครก็ไม่รู้ แล้วก็วาวเข้าไปในกำแพง ตรงนี้ก็จะมีรหัสเหมือนกัน เป็นดำทองเขียวน้ำเงินม่วง นะ ดำทองเขียวน้ำเงินม่วง เราก็มาดูตรงนี้ สีดำก็ สาม นอนี่แปลว่าหาอะไรไม่รู้ แต่มันคือเลขสามอะ ทองก็หนึ่ง สามหนึ่ง เขียวมันเป็นไอเนี่ยเลขหกอะ จูนอะ อาซูรี่เหียมั่วอีกอาเซอร์เฮียอะไรไม่รู้อะ สามหนึ่งหก แล้วก็อะไรวะ สองมั้ง ม่วงมันเก้าอะ สามหนึ่งหกสองเก้ามั้ง ลองสุ่มดิ อุ้ยเฮียแม่ง สัตว์เอ้ย สาม หนึ่งหก สอง เก้า ผิด ชิปหาย เดี๋ยว ดูใหม่ อันเนี้ยสาม หนึ่ง สอง หก เก้าวะ เออ ผึก ฟาวพาร์ Misao แล้วก็ชิ้นส่วนมา Misao heart ทีนี้เราก็จะได้ครบทุกส่วนแล้วนะ นี่หกส่วน ก็กลับไปที่ ถือไม้เบสบอลไว้ดีกว่า ชอบชอบชอบไว้ตีหัวพ้อง กลับไปที่นี่ ทีนี้วางชิ้นส่วนของ Misao ฟึบวางไปกูมีตั้งแต่หัวจะลดตีนเนี่ย แม่ แม่เออครบละ ทำไมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะ เพราะอะไรกันนะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นไง ต้องไปถามโอนิกาวาระลอดลอดศาลเพื่อฮวงจุ้ยที่ดี โอนิกาวาระโอนิกาวาระ อยู่ใส เนี่ย save อะไรนะอ่า save อ่าฉันเห็นแล้ว ชิ้นส่วนของพวกนั้น แต่ว่าคำสาปไม่หายไปเพราะว่ายังมีอีกชีวิตหนึ่งที่ยังไม่ตายอีกชีวิตหนึ่ง มี อันนี้ก็ โอเคโอนี้แปลคร่าวๆนะ โอนิกาวาระเนี่ยมันบอกว่ายังมีอีกคนหนึ่งที่ยังไม่ตายเพราะว่าหลุมศพเมื่อกี้มันยังเหลืออีกดวงวิญญาณหนึ่งยังไม่ครบมันต้องใช้ทั้งหมดสี่คนแต่ว่าเมื่อกี้มีสามคน เออแล้วมันบอกว่า ต้องไปฆ่าใครสักคนเป็นคนที่ Misao เกลียด ซึ่งตรงนี้ ตรงจุดเนี้ยก็จะเป็นจุดหักเหของ สองจบ สองจบก็คือมีแบบ bad ending กับ good ending นะ ถ้าจะจบแบบ bad ending เนี่ย bad ending ก็คือจบแบบเหี้ยๆจบแบบเร็วๆนะ เราก็ต้องไปฆ่าไอ้โทมะ ที่ห้องสมุด แต่ว่า ไอ้นี่นะเดี๋ยว save ก่อน save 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 เออ แต่ว่าเนี่ย ถ้าอยากจบแบบ good ending เราต้องไปฆ่าอาจารย์โชตะทำไมนะเหรอไปดูกัน สำหรับ bad ending เดี๋ยวจะเล่นให้ที่หลังนะ อาจารย์อาจารย์อาจารย์ ก็คืออีอาจารย์เนี่ยมันมันบอกว่ามันมันยุ่งเลยไม่ได้ฟังสิ่งที่ Misao พูดก่อนตอนก่อนที่ Misao จะหายไปนะ ก็ฆ่าแม่งเลย มีอะไรเกิดขึ้นนะคำสาปยังไม่หายหรอคิวโซตะฆ่าแม่งโชตะ เพื่อ ไปสบายซะอาจารย์เอาไม้เบสบอลฟาดหัว ไปดูศพดิ <laughs> ศพหาย โอเค ทีนี้ก็ออกไปข้างนอก ลอดศาลเจ้าเพื่อฮวงจุ้ยที่ดีอ่าเห็นไหมดวงวิญญาณครบแล้ว ฟึบ โอเค มาทำพิธีกรรมกันฟื้น ฮะ Misao โอ้ขอบคุณที่เจอฉันตามหาฉันเดี๋ยว Misao อย่าเพิ่งไป โทมะก็มา ฉันได้ยินเสียงเหมือน แก้วแตก อะไรวะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น Misao Misao มาขอบคุณฉันฉัน ค่อนข้างรู้สึกดีแล้วล่ะ โอ้งั้นคำสาปก็หายไปช่วยทุกอย่างก็จะกลับเป็นปกติใช่ไหมแน่ทุกอย่างกลับเป็นปกติ มันกลับมาแล้วโทมะไปข้างนอกกันเถอะ อืมจะเลย วืบ นั่นมันห้องของเรานี่ ทุกอย่างกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วเอ๊ะ ฮะ Misao Misao จุดจุดจุด เขาไม่เห็นฉัน เอะอีโยชิโนะอีหัวชมพู ฟังนะทุกคนฉันมีข่าวใหญ่ ฉันคิดว่ามีคนหนึ่งเฮียอะไรวะน่าจะตกใจอะไรแล้วโยชิโนะมีหาอะไรก็พูดออกมา มีผู้หญิงคนหนึ่งชอบโทมะฮะ ชอบฉันเหรอจริงดิ ฮ่าคงคิดว่าเป็นฉันละสิ ปึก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  คนคนนั้นก็คือ Misao แล้วเขายืนขึ้น เพื่อนก็บอกเฮ้ยจริงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออฉัน ดูซิโทมัสเนี่ยไงผู้หญิงที่ชอบนายอ่ะ Misao จุดโอ้โหเหี้ยหน้าแย่เลย จริงเหรอ Misao งั้นไปเดทกับฉันนะอ้าวชิบหายฮะ เออแดกเลย เออเหมือนโทมะก็มีใจให้ Misao นะนิดนึงโทมะ ฮะโทมะชอบ Misao เฮ้ยเรื่องจริงดิ หุบปากไปเลยไม่ใช่ธุระของเธอ นะโยชิโนะ ขอเบอร์หน่อยดิอ่ะตกใจอ่ะโอเคแหมก็แลกเบอร์กันเนาะ ฉันจำได้นี่เป็น เรื่องราวที่เกิดขึ้นในห้องตอนนั้นฉันก็อยู่ด้วย แต่ว่าหลังจากนั้น Misao เอ้ยก่อนเป็นเรื่องก่อนที่ Misao จะหายตัวไปเออ ปึ๊บจอขาวอีกแล้ว จุดจุดจุด ทำไมโยชิโนะถึงคิดอย่างนั้นนะ ไม่มันไม่น่าจะ เกิดขึ้นแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะโยชิโนะแหละถึงทำให้ฉันได้เป็นแฟนโทมะ ฮะโทมะส่งข้อความมา ฉันชอบเธอนะ Misao เธอชอบฉันไหม โทโทมะดูเหมือนเขาจะเขินๆนะ เออฉันควรตอบกลับไป วืบภาพขาวอีกแล้ว อะไรวะ เฮ้ยนั่นเธอมาแล้วใครมาหัวเราะกันกิ๊กกิ๊กกิ๊ก อะไรนะ ฮะ เออฉันก็รักเธอเหมือนกันนะโทมัสเอาชิบหายข้อความจากในโทรศัพท์นี่ ฉันรักเธอมากกว่าสิ่งใดในโลก และนี่ฉันก็แต่งบทกลบทกวีโพมว่าบทกลบทกวีนะให้เธอด้วย ไม่ไม่จริงนี่มันของฉันนี่ฉันรักเธอโทรมาฉันรักเธอมากๆหัวใจฉันเปรียบเสมือนกับช็อกโกแลต อะไรเชียอะไรบทกลน้ำเน่านี่แหละ ปุ๊บเดินหนีเป็นกูกูก็อายเว้ย Misao กูเข้าใจ จะบอกนะว่าฝีมือโยชิโนะอะเธอต้องขโมยโทรศัพท์ของโทมะแน่ๆเธอช่างน่าขยะแขยงนะ เพราะฉันรู้นะว่าโยชิโนะก็ชอบโทมะด้วยอะเธอมันขี้อิจฉาจริงๆเลยวะ แต่ มันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะไรนี่เพราะว่าโทมะชอบฉัน หยุดหยุดนะ เอ้ยไม่เป็นไรมีใครอยู่แถวนี้อ้าวอีโทมะอีดวกอวกาศโทมะ เออโทมะอีหยุดอีตะว่าเอาอือหือเกิดการลวนลามมุ้งมิ้งกันละ อ่าเธอใช่ไหมที่เป็นคนแปะข้อความบนกระดานนะโอโตเมะ ฮะพูดเรื่องอะไรนะ เอ๊ะ ฉันก็นึกใครไม่ออกนะนอกจากเธอโอโตเมะ กูไม่รู้เรื่อง อย่ามาอะไรโกหกเพเพลงดังอะไรฮะ ยะ อ๋อก็โซเดมาคอมมันกลางห้องเอ้าคูโดนี่ ไอหัวเขียว อะไรเนี่ย เพื่อเอา Misao โดนตบ เธอคิดว่าทำตัวแบบนี้แล้วฮอตเหรอเธอคิดว่าโทมัสจะชอบเธอเหรอ ตบอีกไอ้เหี้ยสงสารเหมือนเหมือนฮอร์โมนเลยอะ อ่าแล้วกิ้ง ดูสิดูสิดูสภาพเธอสิ โทมะไม่ โทมะเป็น แฟนฉันนะหลังจากที่เธอพูดเรื่องนะโยชิโนะอะไร บิชบิดแปลว่าอีดอกนะอีลูกกะหรี่อะไรก็ได้เออตบอีกสามทีหยุดเราก็พยายามหยุดเลยนะชิบหายกูเอาเข้าไปได้กูสกายคิกมึงอะไรอีโยชิโนะเอ้ยสมควรแล้วที่มึงโดนฆ่าหันศพตายอะ มันไม่มีวันนั้นหรอก Misao อะไรนะอะไรเออ ห้า ทำไมโทมัสถึงชอบเธอ อะไรเนี่ย เพราะอืมเธอจะทำอะไรนะ อะไรออกไปนะหยุด Misao ก็บอกหยุด เออ Misao เธอช่างอะไรเงี้ยโซดูดูดีมั้ง แล้วถ่ายรูปเพราะ ยิ้ม Misao เซชีคือแก้ผ้าแล้วจับถ่ายรูปนะทำนองนั้น อีโยชิโนะอีอีเลวอีอีอีดอกอีอี อี เอ้ยอี motherfucker เออ Misao เธอหาฉันได้ ถ้าเธอเอาเรื่องนี้ไปบอกฉันจะกระจายรูปนี้ บอกเออนักเรียนคนหนึ่งก็บอกเฮ้เธอเรียกฉันเรียกกูมาทำไมเนี่ย โอ้มอบความรักให้เธอซะ เอ้า ชิบหาย อือหือ เฮ้ยให้นักเรียนชายมาโซเดมาคอมต่อ Misao มึงน่าสงสารมากร้องไห้ <laughs> ร้องไห้ หยุด ไม่ มันจบแล้ว ร้องไห้เออ ใครอยู่ในนั้นน่ะฮะ เอ้าอาจารย์ ไม่ต้องหลบออกมาเหอะ อาจารย์โชตะอุโอ มึงออกมาเร็วมากเลย ทำอะไรที่นั่นน่ะทำไมไม่กลับห้องเนี่ยไฟจะปิดหมดตึกแล้วนะ ครูขาอาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะ เกิดอะไรขึ้นอะไรนะ เออร้องโฮ ฟืบจอขาวอีกแล้ว ใจเย็นๆนะค่ะ จุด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 มึงมึงแดกจุดกันเป็นอาหาร เกิดอะไรขึ้นมีอะไรก็เล่ามาฉันรับฟัง ฮะ เดี๋ยวอาจารย์รับฟัง Misao อันนี้ตัวเออนาโอมิก็นึกถึงคำพูด ของอาจารย์โชตะที่บอกว่า เธอมาหาฉันก่อนวันที่เธอจะหายไปแต่ว่าตอนนั้นฉันยุ่งก็เลยไม่ได้ฟังเธอเท่าไหร่นะ ทำไมอาจารย์โชตะต้องโกหกด้วย จุดจุดจุด มีเรื่องอะไรก็ มีเรื่องอะไรที่ไม่สามารถบอกฉันได้งั้นเหรอคืออาจารย์คะฉัน ฉันอกหักค่ะมึงบอกแค่นี้มึงไม่บอกเลยเหรอว่ามึงโดนตีหลี่ฮะ ห่านเอ้ย อะไรพอฉันเลยอะไรไปนั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำเพื่อปลอบใจ ไม่เป็นไรมันก็ฉันก็เคยเป็นเมื่อสมัยยังหนุ่มๆมามั้ง เฮ้ยคุณก็เคยเป็นเหมือนกันเหรออาจารย์โชตะ อืม ไม่คิดหรอว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับฉันนะ เดี๋ยวนะ ไม่คุณเป็นคนดีจริงไหมล่ะทุกๆคนชอบก็หัวเราะฮ่าฮ่าฮ่า เออเมื่อก่อนฉันก็โดนนักเรียนเกลียดแหละเพราะหน้าตาไม่ดีอะโอเคฉันจำได้ว่าเมื่อก่อนคุณหน้าตาไม่ดี แต่ว่าตอนนี้หลายๆคนก็ชอบคุณนะ แชม charming girl เธอเป็นนักเรียนที่แบบ นิ่งๆเหรอ น่ารักหรือเขินอายอะไรนี่แหละ อาจารย์ โทษค่ะ มีหลายคนชอบเธอ นะ รวมทั้งมึงด้วยป่ะอาจารย์ เอา อาจารย์เอาชิบหาย Misao อะอาจารย์ออกไปนะ ได้โปรด มือเธอสวยนะ เอาชิบหายอาจารย์ไตอัง อาจารย์ไม่ตลกนะ เธอสวยนะ Misao เอ้ยทำอะไรนะไซคอเหรอเนี่ยไม่ โอ้โห อาจารย์มึง มึง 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 มึงจะสู้เดมาคมเด็ก หนีฉันทำไม เกลียดฉันเหรอ เออ กูเกลียดมึง <laughs> ทำไมฉันหกจะใจดีแล้วก็รักนะหรือเธอไม่ มาเหอะนะ มา หยุด อยู่ตรงนั้นแหละ คอไปละ จอดำเลย ไม่ เออทำไม ไม่ไม่ไม่ มันไม่มีทาง ไม่ ไม่ใช่ฉัน ไม่ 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 เกิดอะไรขึ้นวะ เอา อาจารย์แม่งบีบคอ Misao เหรอ ชิบหายละ อาจารย์มึง มึง มึงฆ่า Misao กูสมควรแล้วที่มึงเอา เอาแล้วก็ลากศพไหนอะเชือก เชือกมึงล่องหนล่ะ ชิบหายละ ระยำไข่ดาว เอ้า โอ้โห เออ ตอนนี้เธอเป็นของฉันแล้ว อีอาจารย์ กูสมควรแล้วที่กูฆ่ามึงตาย อี อีเห็บหมาเอ้ย อื้อหือ หือ นะ อาจารย์โชตะฆ่า Misao โทรมาแม่งจุดจุด เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เกิด เกิดอะไรขึ้นกับ Misao เหรอ Misao เกิด เกิดเรื่องที่น่าขยะแขยงกับ Misao งั้นเหรอ Misao ฉันขอโทษ โทมะ ไม่หรอกเธอไม่ไม่ผิดหรอก อะไรทำนองนี้มั้ง โนมิ ดูสิโรงเรียนก็กลับมาปกติแล้ว คำสาปหายไปแล้ว Misao คงได้เป็นอิสระแล้วนะ วิ่ง กู เอาละ นี่ใช่ไหมห้อง ประธานนักเรียนนะฉันควรจะไปขอบคุณโอนิกาวาระนะ อะยักษ์ นักเรียนมาทำอะไรแถวนี้นะเอออาจจะมิสเตอร์โอนิกาวาระอยู่ไหมโอนิกาวาระใครวะ ก็เขาบอกเป็นประธานนักเรียนไม่ใช่เหรออ๋อเธอพูดอะไรนะฉันเนี่ยแหละประธานนักเรียนฮะ โอนิกาวาระ ก็อยู่ที่ห้อง เขาบอกเป็นนักหรือเป็นนักเรียนประธานนักเรียนอะไรวะกูงง มันไม่มีตัวตนใช่ไหมเนี่ย ทุกอย่างกลับมาปกติอายากะและโยชิโนะ แล้วก็มิสเตอร์โชตะอาจารย์โชตะถูกมิสถูก Misao ฆ่าแต่ อะไรวะเหมือนปิดบังเรื่องอะอะไรเงี้ย โอนาโท และทุกคนที่ตายไปก็เหมือนกับไม่มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ คือ Remember my friend ฉันจำเรื่องราวของเพื่อนของฉันได้ทั้งโยชิโนะ โชตะแล้วก็ Misao ด้วย แต่ก็ ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคือมันไปอีกมิติหนึ่งอะ แล้วก็ มิสเตอร์โอนิกาวาระก็อาจจะตายบนโลกนี้ด้วยก็ได้ ไม่มีใคร พบเห็นโอนิกาวาระหรือโซเดมาคอม <laughs> โซเดมาคอมก็ไอมิสไลบรารีอะนะ เขาเหมือนเป็นคนนอกคนแปลกหน้า นักเรียนหันหน้ามามองกระดานเออฉันขอโทษคนเลาะอันนี้แหละ Misao หายตัวไปและฉันก็เจอชิ้นส่วนของเขา และฉันก็ไม่เคย พบเจอเธออีกเลยหลังจากนั้น แต่มันก็นับว่าเป็นเรื่องดีเพราะ Misao น่าจะยิ้มได้หลังจากเรื่องจบเธอน่าจะหลุดพ้นความเจ็บปวด ยินดีด้วย Misao มั้ง สบายใจฮะ เอา ชิบหายละ จบแล้วเย้ Winner ก็อันนี้เป็นจบแบบ Good Ending นะเดี๋ยว Bad Ending จะเล่นอีกทีที่หลังนะ จริงๆก็มี อีกจบหนึ่งอะเป็น True Ending ก็คือความจริงทุกอย่างเบื้องหลังทุกอย่างนะ ก็ เดี๋ยวไว้เล่นที่หลังเนาะวันนี้ก็สวัสดีค่ะ